14:13 นะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮานะครับช่วงรักรถรักพลังงานรักเศรษฐกิจนะครับกับผมนะครับมิสเตอร์เฮานะครับ วีรพงษ์นะฮะอัสดรธีรยุทธ์นะครับป่าวุฒิธีรพงศ์นะครับทางมิติข่าว 90.5 Smart Radio นะครับขึ้นข่าวมหาชนนะครับต้องกราบสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมครับกราบสวัสดีวันเด็กนะครับก็กราบขอบคุณท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับพบกันทุกวันเสาร์นะครับก็กราบขอบคุณคุณป๊อปบางฝ้ายด้วยนะครับท่าน กราบสวัสดีนะครับแวะมาทักทายวันนี้พา คุณลูกชายมางานวันเด็กนะครับยินดีด้วยนะครับแล้วก็ขอให้มีความสุขนะครับกับคุณลูกๆนะครับผมก็ดีใจด้วยนะครับก็นึกถึงสมัยก่อนตอนเด็กๆนะฮะคุณแม่ก็พาไปเที่ยวนะฮะแถว วัดพระแก้วนะครับตรงข้ามวัดพระแก้วที่จะมี ที่จะทหารเรือจำนำเรือรบหรืออะไรต่างๆมาโชว์นะครับแล้วเราก็ไปเล่นนะฮะแล้วก็คุณพ่อก็พาไปที่ต่างๆนะครับก็ ดีใจด้วยนะครับพอดีของผมอาจจะยังไม่มีทายาทนะครับก็เลยไม่ค่อยได้พาใครไปเที่ยวนะครับ นะครับต้องกราบขอบคุณคุณป๊อปบางฝ้ายด้วยนะครับและกราบขอบคุณท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้ก็วันเด็กนะครับก็เป็นอีกปีหนึ่งแล้วนะครับเร็วเหมือนกันนะครับสัปดาห์วันเสาร์ที่2ของเดือนมกรานะครับก็จะเป็นวันเด็กนะครับแล้วก็จะมีวันครูนะครับก็เร็วนะฮะก็เราก็พอเด็กๆมีคนถามนะฮะว่ามิสเตอร์เฮาโตขึ้นอยากเป็นอะไรผมก็บอกอยากเป็นนู่นอยากเป็นนี่อยากเป็นนั่นนะฮะแต่พอมาถึงวันนี้แล้วถ้ามีคนมาถามผมว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไรผมบอกอย่าเป็นหนี้ดีกว่านะครับขอให้มีสุขภาพแข็งแรงดีกว่านะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ ใกล้ตัวแล้วนะครับไม่ว่าจะเรื่องสุขภาพนะครับถ้าเราไม่แข็งแรงก็รู้สึกไม่ดีใช่ไหมครับแล้วก็อย่าเป็นหนี้เป็นสินดีที่สุดนะครับแล้วก็ การเป็นหนี้เป็นเรื่องที่โอ้มันเหมือนกับน่าสยดสยองจริงๆนะครับเพราะว่าเราไม่ประมาณตนนะฮะเราสร้างหนี้โดยที่เราไม่ดูกำลังเราแล้วเราก็ไม่คิดว่าเราจะเดือดร้อนในยุคนี้นะครับเพราะว่าก่อนโควิดเราก็ใช้เงินนะฮะเราก็ มัธยัสถ์อยู่แล้วนะฮะแต่ว่าเราก็อาจมีความจำเป็นต้องใช้ใช่ไหมครับแล้วพอมาหลังโควิดก็มาเจอสถานการณ์ที่ย่ำแย่นะฮะแล้วก็สยดสยองพอสมควรสำหรับผมนะครับก็เลยทำให้ ถ้ามีใครมาถามผมว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไรผมจะเปลี่ยนเลยนะฮะสมัยก่อนผมอยากจะเป็นคุณหมออยากจะเป็นนายทหารอยากจะเป็นนักธุรกิจสมัยก่อนผมมีความหวังเลยนะฮะตอนที่ผมเด็กๆผมโตขึ้นผมอยากจะเป็นนักการเงินนักการ marketing นะฮะผมอยากจะ มีชื่อเสียงในด้านการเทรดหุ้นนะฮะเป็นผู้ลงทุนรายใหญ่นะฮะเป็นเหมือนนักลงทุนรายใหญ่มีบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับเป็นมหาชนใช่ไหมครับเราก็เป็นเซียนหุ้นนะฮะเราจะได้เล่นหุ้นลงทุนหุ้นใช่ไหมฮะแต่พอเอาเข้าจริงๆนะฮะมาถึงวันนี้นะฮะทุกอย่างที่เราเคยฝันไว้นะฮะมันเป็นฝันสลายไปแล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นอะไรที่เราไม่ได้ตามฝันนะครับจบการเงินมานะครับจบบริหารธุรกิจปริญญาโทมาแต่เรานำมาใช้กับชีวิตจริงยากมากเลยนะฮะยังค้นหาตัวเองไม่เจอมาเจอใกล้ๆจะ30นะฮะก็มาเจอธุรกิจก็คือการเป็นสื่อสารมวลชนนะฮะไม่ได้เป็นธุรกิจนะฮะก็เป็นอาชีพที่เรารักใช่ไหมครับแล้วก็ มีการทำ PR ใช่ไหมครับ แต่ตรงนี้ก็ยังไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าที่ควร เพราะว่าในยุคที่เพื่อนๆหลายๆท่านสื่อมวลชนหลายๆท่านอาจจะผ่านวิกฤตไปแล้วในช่วงโควิด ตอนนี้ก็เริ่มกลับมาขายโฆษณาได้แล้ว กลับมามีสปอนเซอร์ขยาย ธุรกิจไปที่ช่องทางอื่นๆนะฮะ มีชื่อเสียงนะฮะ สร้างจุดขายได้มากขึ้นในขณะที่ผมก็ล่อนเล่ไปเรื่อยๆนะฮะ ยังหาสถานที่เหมือนกับให้เรา <laughs> สิงสถิตยังไม่ได้นะฮะ เรายังล่องลอยไปอยู่ในอากาศอยู่นะครับ ชื่อยังไม่เป็นอะไรที่มั่นคงนะฮะ ยังไม่เป็นอะไรที่มี Impact ลูกค้าได้เยอะๆนะฮะ เราก็พยายามสร้างนะฮะ เพราะว่าเราก็ไปคุยกับแหล่งข่าวหลายๆท่าน ท่านบอกว่าคุณเฮาเน้นอย่างนี้ก็ได้นะฮะ อย่างเช่น นำเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ สถานที่ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรสายมูนะฮะ เราเน้นอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมครับ เพราะอาจจะมีกลุ่ม target ของท่านผู้หลักผู้ใหญ่ท่านลูกค้าที่สนใจอยากจะมาช่วยสนับสนุนก็ได้ใช่ไหมครับ ถ้าเรามองเพราะผมบอกว่าถ้ามาแข่งกันในด้านของเศรษฐกิจจ๋าเนี่ยผมอาจจะสู้ไม่ได้ใช่ไหมครับ ผมอาจจะโตมาในสายเศรษฐกิจผมเห็นตั้งแต่เด็กๆนะฮะที่คุณพ่อนะฮะพามาที่โรงพิมพ์นะฮะที่แถวแถวราชวราชบพิตรนะครับมาหาคุณอาจิ้งรัตกรนะครับ คุณอาจิ้งก็เติบโตมาในสายสื่อสารมวลชนใช่ไหมฮะหนังสือพิมพ์ดอกเบี้ยธุรกิจนิตยสารดอกเบี้ยผมก็วิ่งเล่นมาตั้งแต่สมัยก่อนโรงงาน เด็กๆก็โตขึ้นมาก็เห็นนะฮะคุณอานะฮะแล้วก็ได้มีโอกาสไปสัมผัสที่โรงพิมพ์สัมผัสที่ออฟฟิศเราก็เติบโตมาในสาย ธุรกิจสื่อสารมวลชนเหมือนกันนะครับ เหมือนกับผมเห็นเพื่อนตุ้มเพิ่งเขียนนะฮะว่าเหมือนกับในสายเลือดเลยนะฮะเพราะเพื่อนตุ้มคุณพ่อท่านก็อยู่ในวงการสื่อสารมวลชนท่านจบมาใช่ไหมฮะท่านเรียนท่านจบมาท่านก็มาทำงานในด้านสื่อสารมวลชน ผมก็คล้ายๆกับเพื่อนตุ้มนะฮะถึงแม้ผมอาจจะไม่ใช่โดยตรงนะฮะแต่ก็เหมือนกับ เป็นช่วงคาบเกี่ยวนะฮะที่คุณอาท่านก็เป็นผู้บุกเบิกนิตยสารดอกเบี้ยนะฮะผู้ก่อตั้งหนังสือพิมพ์ดอกเบี้ยนิตยสารดอกเบี้ยผมก็เคยเห็นนะฮะแล้วก็วิ่งเล่นนะฮะเติบโตมากับธุรกิจหนังสือพิมพ์นิตยสาร บิ๊กตูนสมัยก่อนดอกเบี้ยก็มี หนังสือการ์ตูนด้วยนะฮะชื่อบิ๊กตูนมีหนังสือการเมืองดอกเบี้ยการเมืองมีอะไรต่างๆก็เห็นคุณพ่อท่านก็ได้รับผิดชอบในด้านของการจัดจำหน่ายใช่ไหมฮะเป็นผู้จัดการฝ่ายจัดจำหน่ายผมก็บางทีก็ตามคุณพ่อไปที่โรงพิมพ์ของทางดอกเบี้ยบางทีก็ไปช่วยส่งของไปช่วยส่งหนังสือกับเพื่อนๆนะฮะที่อยู่ในสายจัดส่งนะฮะจัดจำหน่ายของทางหนังสือพิมพ์ดอกเบี้ยธุรกิจก็จะตามคุณพ่อไปด้วยตามเพื่อนๆไปด้วยไปดูนะฮะเราก็มีความสนุกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วเราก็เหมือนกับมันก็อยู่ในสายเลือดแล้วเราก็โตขึ้นมาแล้วพอมาเจอช่วงของ disruption ของทางหนังสือพิมพ์ลงไปก็แต่เราก็พยายามเหมือนกับ ผันตัวเองออกมาหางานในด้าน วิทยุเพิ่มเติมด้วยนะฮะผมก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์นะฮะเสียดายผมส่วนใหญ่ผมที่ผมพลาดไปคือผมมีโอกาสนะฮะบางทีผู้ใหญ่ให้โอกาสแล้วผมทิ้งโอกาสที่ดีเหล่านี้ไปนะฮะมาถึงตอนนี้มันย้อนกลับไปก็ไม่ได้แล้วที่ผมเคยพูดในรายการนะฮะเราอย่าพูดคำว่ารู้อย่างนี้ใช่ไหมฮะเพราะว่าพอรู้อย่างนี้แล้วเราควรจะพอมีโอกาสเราทำเลยดีกว่าอย่างสมัยก่อนอย่างนี้ฮะที่ผมได้มีโอกาสได้ไปจัดรายการวิทยุภาคภาษาไทยประจำออสเตรเลียตะวันตกใช่ไหมครับที่เพิร์ธใช่ไหมฮะถึงแม้ว่าผมภาษาอังกฤษจะไม่ดีผมเดินทางลำบากผมอะไรต่างๆแต่ผมก็น่าจะ keep connect keep doing ไว้นะฮะ keep learning คือทำอะไรก็ได้ที่ยังต่อเนื่องใช่ไหมฮะเพราะผมไปอายุ18ใช่ไหมครับแล้วผมก็ได้มีโอกาสไปจัดรายการวิทยุประมาณ18-19เนี่ยนะฮะที่พี่ๆที่เพิร์ธให้โอกาสใช่ไหมฮะแต่ผมก็ทำได้4สัปดาห์หรือ5สัปดาห์แล้วผมก็ขอตัวใช่ไหมฮะเพราะภาษาอังกฤษผมไม่ดีอะไรต่างๆผมก็จะมาโฟกัสเรื่องการเรียนและการเดินทางก็ไม่สะดวกใช่ไหมฮะไปแรกๆก็ไม่มีรถนะฮะก็ต้องอาจจะต้องไปนั่งรถเมล์รถประจำทางหรืออะไรต่างๆเวลาเดินทางไปที่สถานีกันในช่วงกลางคืนผมก็เลยทิ้งโอกาสไปแต่จริงๆไม่ควรทิ้งโอกาสนะฮะแล้วพอกลับมา อย่าง มีช่วงหนึ่งก็เคยได้รับโอกาสจากท่านอาจารย์ดวงใจท่านก็ เคยจะสอนวิชาไพ่ยิปซีให้ด้วยนะแต่เราก็ไม่มีโอกาสได้ไปเรียนใช่ไหมฮะเราก็ติดนู่นติดนี่ติดนั่นหรือว่าเราอาจจะยังไม่มั่นใจตัวเองใช่ไหมเราก็ทิ้งโอกาสในช่วงหลายปีที่ผ่านมาถ้าเรายอมไม่ทิ้งโอกาสใช่ไหมฮะเราไปเรียนนะเราก็ยังได้วิชาของท่านอาจารย์ดวงใจมาเป็นเหมือนกับอีกช่องทางหนึ่งในการทำมาหากินหรือว่ามีครูบาอาจารย์หลายๆท่านที่เป็นทางด้านโหราศาสตร์บางท่านก็เคยบอกให้ทีมงานมาชวนผมไปเรียนเหมือนกับไปเรียนเป็นลูกศิษย์ท่านไปเรียนนะฮะผมก็ทิ้งโอกาสเพราะว่าการทิ้งโอกาสของผมเนี่ยทำให้ผมไม่มีทางเลือกเพิ่มเติมนอกจากจัดรายการวิทยุเพราะตอนนั้นผมก็โฟกัสกับการจัดรายการวิทยุแล้วก็อาจจะเขียนสกู๊ปข่าวอยู่ที่ทางดอกเบี้ยด้วยแล้วก็ทำ PR อยู่บางส่วนผมก็นึกว่าแค่นี้พอแล้วสำหรับผมเพราะว่าพอมีรายได้เข้ามาจุนเจือครอบครัวจ่ายค่าผ่อนบ้านเพราะว่าจริงๆนะฮะพอมาถึงยุคนี้แล้วการกู้บ้านเนี่ยผมว่ามันเป็นอะไรที่ ผมไม่คิดว่ามันจะหนักขนาดนี้นะฮะพอเราลงทุนไป30ปีเนี่ยที่ผ่านมา20ปีนะฮะยังเป็นหนี้อยู่ตั้งหลายล้านนะฮะแล้วถ้าเกิดเนี่ยฮะช่วงนี้ฮะถ้ามีการไม่ได้ปรับช่วยในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนะฮะเงินกู้นะฮะถ้ามีการปรับเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นอีกเนี่ยแล้วเราจะทำยังไงสุดท้ายเราก็กลายเป็น NPL บ้านโดนยึดประนอมหนี้ใช่ไหมฮะแล้วเราที่ผ่อนไป20ปีเนี่ยเราก็เป็นเด็กดีนะเราก็ผ่อนผ่อนผ่อนจ่ายดอกผ่อนต้นจ่ายดอกผ่อนต้นเราปฏิบัติตัวมาอย่างดีแต่ถ้าเราไป ค้างหรือไม่ได้ชำระเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีปัญหาแล้วมายึดทรัพย์ อยู่ที่ต้องไปบังคับคดีหรืออะไรต่างๆเราก็กลายเป็นแบล็คลิสต์เป็นหนี้เสียบัตรเครดิตก็เหมือนกันถามว่าเฮ้ยทำไมคุณเนี่ยมีตั้งหลายใบแล้วคุณใช้ทุกใบเลยคุณทำไมไม่ใช้เงินสดล่ะทำไมคุณต้องไปใช้และทำไมคุณไม่จ่ายขั้นต่ำมันมาถึงในยุคที่เรามีความจำเป็นต้องใช้บางทีมันเลี่ยงไม่ได้จริงๆนะครับอย่างของผมผมเจอหลายๆดอกเข้ามาประเดประดังในช่วงโควิดแล้วผมก็ไม่คิดว่าผมจะ อยู่ในช่วงที่ รู้อย่างนี้ผมไม่ใช้ก็ได้รู้อย่างนี้ผมไปใช้บัตรทองก็ได้รู้อย่างนี้ผมเอาประหยัดหน่อยก็ได้ใช่ไหมฮะผมก็นึกว่ายังมีรายได้ผมก็ไม่คิดว่ารายได้ค่าโฆษณาจะหายแวบไปกับตาเลยใช่ไหมฮะจากที่เคยมีหายแวบหายแวบหายแวบบริษัทประกันภัยบริษัทอะไรต่างๆบริษัทน้ำมันบริษัท แฟชั่นอะไรหายแวบหมดเลยใช่ไหมฮะเราก็ไม่คิดว่าเฮ้ยมันจะเกิดกับเราได้เราก็ยังคิดว่ายังไงเราก็พยายาม keep in touch keep connection อยู่นะยังพอมีที่ไหนได้พอหายหายเลยนะฮะใช่ไหมฮะแต่เราเนี่ยในช่วงที่เราเจอดอกเหมือนกับ <laughs> ธนูฮะแล้วยิงเข้ามาที่ตัวเราคุณพ่อป่วยใช่ไหมฮะเราก็ไปเจอ ประสบการณ์ที่ไม่ดีที่เราจะไปใช้สิทธิ์บัตรทองแล้วเราก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะวันนั้นก็วิกฤตก็ส่งคุณพ่อเข้าโรงพยาบาลเอกชนก็เข้าไปอยู่ใช่ไหมฮะแล้วก็ ยังโชคดีที่ ตอนหลังพอท่านไม่ไหวก็เลยขอหมอกลับมาบ้านก่อนใช่ไหมฮะเพราะหมอก็บอกว่าไม่งั้นจะต้องเปลี่ยนไปโรงพยาบาลอย่างเงี้ยเพราะว่าเครื่องไม้เครื่องมือในการรักษาแบบที่รักษาปกติอาจจะไม่มีต้องมาที่โรงพยาบาลรัฐอีกทีหนึ่งตอนหลังผมก็เลยขออนุญาตพาคุณพ่อกลับมาแล้วก็มาเสียชีวิตที่บ้านใช่ไหมครับแต่ผมก็ใช้จ่ายกับคุณพ่อที่รักษาพยาบาลแล้วก็ต้องใช้บัตรด้วยนะฮะเราก็มีการรูดบัตรใช่ไหมครับก็ใช้ไปหลายหลายตังค์เลยนะฮะก็เป็นหนี้เป็นสินเป็นหนี้นอกระบบไปกู้เข้ามาเพราะว่าเรา แบบเหมือนหมูผอมและเบ่งขี้แข็งนะครับขอประทานโทษที่พูดหยาบนะครับเมื่อเหมือนกับเรามีทุนอยู่นิดเดียวแต่เราอวดรวยไปรักษาเอกชนใช่ไหมฮะเราอวดรวยไปอะไรต่างๆเพราะเราเจอสิ่งที่ทำให้เรากลัวอย่างเราไปรักษาโรงพยาบาลรัฐที่ใช้บัตรสิทธิ์บัตรทองเนี่ยเขาขู่จนเรากลัวเราเจอประสบการณ์ที่ไม่ดีนี่ของมุมผมนะฮะไม่ได้ขออนุญาตต่อว่าใครนะฮะแต่จากประสบการณ์ที่เราได้เจอมาทำให้เราก็เลยอาจหานึกว่าเราหมูผอมแล้วไปเบ่งขี้แข็งนะฮะก็เลยพาเข้าเอกชนพอเข้าเอกชนนี่ก็ตอนนี้ก็ เยอะเลยค่าใช้จ่ายหนี้สินแล้วเราก็ไม่คิดว่าเราจะมาเจอวิกฤตในเรื่องของรายได้โฆษณาเพราะบริษัทประกันภัยก็หายบริษัทน้ำมันก็หายบริษัทแฟชั่นก็หายบริษัทแบงก์บางแบงก์ก็หายเราก็ยังแปลกใจเลยผมก็พยายามทำเต็มที่พยายาม keep in touch keep connection กับทางทีมงานอะไรต่างๆผมก็พยายามทำจนสุดความสามารถแต่พอหายก็หายเลยใช่ไหมฮะใช่ไหมฮะบางทีเรา พอมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นเราก็ได้แต่ต้องโทษตัวเองเราไม่เคยไปโทษคนอื่นนะฮะเราไม่เคยไปโทษเศรษฐกิจที่ไม่ดีเราไม่เคยไปโทษอะไรเพราะเราต้องโทษตัวเราเองเพราะเราไม่มีความสามารถพอเราไม่สามารถทำให้เราอยู่ได้อยู่รอดได้ใช่ไหมฮะ ที่เรียนตามตรงย้ำกี่ครั้งก็ตามที่อยู่ได้จนตอนนี้ยังได้มีโอกาสมาจัดรายการก็เพราะว่าได้รับความเมตตากรุณาจากทางท่านพี่วิท่านพี่รัฐทางสมาร์ทบอมนะครับแล้วก็ได้พี่ประหยัดพี่เช็คพี่เด่นช่วยควบคุมรายการแล้วก็ได้ธนาคารออมสินที่ช่วย support ให้อยู่ในช่วงที่ผ่านมานะครับแต่ว่าถ้าหลังจากครึ่งปีหลังแล้วไม่มีงบเข้ามาผมก็อาจจะต้องหาอย่างอื่นทำแต่ว่ามันก็เป็นอะไรที่มันเหมือนกับมันยังโงหัวไม่ขึ้นนะครับเลยกลับมาสู่วันเด็กนะฮะที่คนถามว่ามิสเตอร์เฮาโตขึ้นอยากเป็นอะไรความฝันสมัยเด็กๆหายหมดแล้วนะฮะที่อยากจะเป็น marketing มือหนึ่งอยากจะ มีบริษัทเป็นของตัวเองจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์โน่นนี่นั่นนะฮะเป็นเจ้าของสำนักสื่อสารมวลชนอะไรอย่างเงี้ยที่เราวางแผนไว้ใช่ไหมฮะเราก็ไปเรียนการเงินเราไปเรียนบริหารเราเพื่อเตรียมความพร้อมของตัวเองเพื่อจะกลับมาเป็นผู้บริหารเป็นอะไรต่างๆแต่พอมันไม่เป็นไปตามหวังไม่เป็นไปตามคาดหวังถามว่าเจ็บปวดไหมมันก็เจ็บปวดแต่เราต้องโทษตัวเราเองที่เราความสามารถไม่ถึงและไปอาจหาญที่จะไปคิดการใหญ่อะไรเงี้ยนะฮะเราไม่ควรคิดการใหญ่เราควรจะคิดเล็กอย่าไปคิดใหญ่ใช่ไหมครับเพราะคิดใหญ่แล้วทำไม่ได้แล้วมันเจ็บใช่ไหมฮะแต่ว่าเราก็ต้องปลงนะฮะคำว่าปลงก็เลยมันเป็นไปตามวัฏสงสารนะครับเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปใช่ไหมฮะเราไม่สามารถไปจับมือคนนู้นได้คนนี้ได้ให้มาช่วยเราใช่ไหมครับมันจะน้อยคนที่เหมือนกับคุณป่าวุฒิพ่อผมใครเดือดร้อนมาเล่าให้ฟังคุณพ่อก็จะช่วยใช่ไหมฮะผมพอมีกำลังผมก็ช่วยนะฮะบางครั้งเราก็ไม่รู้ว่าเราช่วยไปเนี่ยช่วยแล้ว เป็นเรื่องจริงหรือเปล่าหรือไม่ใช่เรื่องจริงแต่เราก็ยินดีช่วยเพื่อให้เขาได้มีลมหายใจต่อยอดต่อไปในขณะที่เราเองเนี่ยนะฮะเราไปหาใครเนี่ยเรียนตามตรงนะฮะตอนนี้ผม กลัวนะฮะเพราะผมไปบางทีคนก็เริ่มรำคาญผมก็ได้ไม่ชอบที่จะรับสายผมก็ได้เพราะกลัวผมจะไปยืมเงินไปอะไรต่างๆซึ่งมันตกที่นั่งลำบากจริงๆถ้าไม่สุดวิสัยจริงๆเราก็ไม่อยากจะไปยืมเงินจริงๆนะฮะแต่เราก็อาจจะต้องดูว่าเพื่อนๆท่านไหนหรือพี่ๆท่านไหนหรือท่านผู้ใหญ่ท่านไหนพอจะช่วยเราได้ไหมหรือว่าบางครั้งเนี่ยฮะที่ <coughs> เด็กๆเนี่ยเขาจะสอนให้เราอย่างคุณแม่จะเหมือนกับหลอกเราเด็กๆว่าคุณเฮามิสเตอร์เฮาต้องกินข้าวให้หมดจานนะไม่หมดจานเดี๋ยวโตขึ้นจะเป็นอย่างงู้นโตขึ้นจะเป็นอย่างนี้นะเดี๋ยวไม่อย่างงู้นไม่อย่างนี้ก็เหมือนกับ คือกุศโลบายให้เด็กๆทานของให้หมดใช่ไหมฮะไอตอนเราเด็กๆเราก็คิดว่าเดี๋ยวคุณแม่อาจจะบอกว่าเอ้ยคุณเฮาถ้าไม่กินข้าวให้หมดเดี๋ยวโตขึ้นได้แฟนไม่สวยนะเดี๋ยวโตขึ้นอย่างงู้นอย่างนี้นะเดี๋ยวของทิ้งไว้เดี๋ยวจะเป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนี้ใช่ไหมฮะก็เหมือนกับกุศโลบายให้เราเด็กๆเราก็ไม่อยากกินข้าวเหลือเพราะว่าข้าวทุกเม็ด กว่าจะได้มาเป็นข้าวนี่มันโอ้ต้องผ่านขั้นตอนกระบวนการต่างๆกว่าคุณแม่คุณพ่อจะออกไปทำงานอาบเหงื่อตัง แดดใช่ไหมฮะกว่าจะได้เงินมาเลี้ยงดูเรามาซื้อข้าวให้เราทานซื้อขนมซื้อของเล่นให้เราแล้วเราใช้แบบฟุ่มเฟือยเราใช้แบบทิ้งทิ้งกว้างๆใช่ไหมฮะเราไม่รู้คุณค่าของเงินเลยแต่พอคุณแม่สอนอะไรต่างๆมันก็เริ่มแต่ว่าพอมาโตขึ้นที่ทานข้าวไม่หมดอะไรอย่างนี้เป็นเพราะนู่นเป็นเพราะนี่หรือขู่เราก็คือเป็นการเหมือนกับขู่เราแต่จริงๆแล้ว ท่านอยากจะสอนให้เรารู้ว่าเอ้ยข้าวแต่ละเม็ดเนี่ยมีความหมายนะฮะกว่าพี่ๆท่านจะปลูกข้าวขึ้นมาให้เราได้กว่าคุณพ่อคุณแม่จะออกไปทำงานหาเงินมาเลี้ยงเราจ่ายค่าเทอมให้เราให้เงินเราใช้ในแต่ละวันไปโรงเรียนแม้แต่วันหยุดเราก็ยังต้องกินต้องใช้ต้องเที่ยวต้องเล่นคุณพ่อคุณแม่ไม่สามารถหยุดที่จะหาเงินมาใช้ ให้เราได้ใช่ไหมฮะเราก็ต้องทำต่อไปทำต่อไปก็เหมือนกับเป็นกุศโลบายเด็กๆที่สอนเราแต่ตอนเด็กๆเรายังไม่เก็ตเรายังไม่คิดว่าเอ้ย <coughs> ตรงนี้มันมีความจำเป็นแค่ไหนเราก็เหมือนกับกินเล่นทิ้งขว้างนู่นนี่นั่นเอาแต่ใจนู่นเกเรอะไรอย่างนี้แล้วพอโตขึ้นมาเราเริ่มคิดใช่ไหมฮะเราถึงเห็นคุณค่าของเงินผมจริงๆผมไม่เคย ผมจริงๆผมก็ช่วยเหลือคนได้นะฮะถ้าผมพอมีกำลังแต่พอเราตกที่นั่งลำบากเนี่ยเราก็เข้าใจนะฮะเพราะว่าตอนนี้ทุกๆท่านก็อาจจะเจอปัญหาวิกฤตเหมือนกันเหมือนกับผมก็ไม่ใช่ว่าดีกว่าผมบางท่านใช่ไหมฮะบางครั้งเราไปหยิบยืมบางทีเราก็คิดหนักนะใช่ไหมฮะท่านจะปฏิเสธไหมท่านจะคิดมากไหมท่านจะอะไรไหมหรือบางครั้งเราประสานไปท่านอาจจะเป็นกังวลก็ได้ใช่ไหมฮะหรือว่าท่านอาจจะกลัวไม่ได้คืนก็ได้หรือว่าท่านกลัวเสียเพื่อนก็ได้ท่านก็อาจจะมีปัญหาเหมือนเราก็ได้เพราะฉะนั้นผมก็พยายามไม่ถ้าไม่เดือดร้อนจริงๆใช่ไหมครับมันก็จะกลับมาสู่วังวนเดิมว่าเอ้ยแล้วเราจะทำยังไงต่อไปใช่ไหมฮะไอ้ความที่เราคิดอยากจะเป็นนู่นอยากจะเป็นนั่นนะในเด็กๆสมัยเด็กๆเราฝันหวานเราอยากจะโตขึ้นมาเป็นอย่างนู้นเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้นแต่ว่า <laughs> กลีบกุหลาบมันไม่ได้โรยให้กับทุกคนนะฮะแม้แต่เราเนี่ยจะพยายามสร้างกลีบกุหลาบของเราให้สวยหรูแค่ไหนแต่บางทีนะฮะบุญวาสนาเหมือนกับบางคนเขาบอกเก่งอย่างเดียวไม่ได้ต้องเฮงด้วยใช่ไหมฮะเฮงอย่างเดียวไม่ได้ต้องเก่งด้วยก็เก่งบวกเฮงถึงจะประสบความสำเร็จเพิ่มขึ้นเหมือนกับเราทำอะไรก็ตามที่เราทำก่อนหน้าคนอื่นเราก็จะมีโอกาส ชนะแต่ถ้าเราทำหลังคนอื่นเราก็ต้องเหมือนกับต้องไปตามคนอื่นโอกาสที่เราจะชนะหรือทำกำไรก็ยากอย่างเราเล่นหุ้นสมัยก่อนผมก็มีความทะเยอทะยานผมก็กลับมาผมก็พอจะมี pocket money ผมก็ไปเล่นหุ้นแล้วผมก็เป็นคนที่ชอบความเสี่ยงกล้าเสียแต่ไม่กล้าได้ใช่ไหมฮะพอหุ้นกำไรนิดนึงเราก็ขายแล้วแต่พอหุ้นขาดทุนเราถือไว้เพราะเราถือว่าเอ้ยเดี๋ยวมันคงขึ้นนะแต่เราลืมนึกไปว่าหุ้นที่เราเล่นเนี่ยเป็นหุ้นเก็งกำไรหุ้นเก็งกำไรเนี่ยบางทีเขาปั่นจากต้นทุนที่ศูนย์ขึ้นมาใช่ไหมครับเขาขายทุกระดับราคาเขาก็ได้กำไรแต่เราจะเอาหุ้นที่เก็งกำไรมาถือเป็นหุ้นลงทุนไม่ได้ใช่ไหมฮะบางท่านนักกูรูบางท่านแม้แต่ผมเองก็อยู่ในสำนักสื่อสารมวลชนได้รู้จักนักวิเคราะห์เยอะแยะบางทีเราก็ได้คุยกับนักวิเคราะห์แต่ตัวเองทำไม่ได้บางทีเสียดาย ผมยังเคยมีคนรู้จักหลายๆท่านมาปรึกษาผมว่าจะเล่นหุ้นตัวนี้ดีไหมผมบอกอุ้ยดีนะหุ้นตัวนี้ก็ดีนะเวลาเขาทำอะไรดีใช่ไหมฮะท่านก็เข้าไปซื้อก็เหมือนกับไปซื้อหุ้นเก็งกำไรพอซื้อไปท่านก็ติดดอยใช่ไหมฮะเพราะมันต้นทุนท่านถูกกว่าท่านปั่นขึ้นมาสูงเราก็ไปเหมือนกับท่านออก story ออกข่าวออก story ออกข่าวขึ้นมาเราก็ไม่รู้ก็ไปซื้อบนยอดดอยใช่ไหมฮะก็รอเมื่อไหร่เรือจะมารับเราลงจากดอยหรือว่ารถจะมารับเราลงจากดอยซึ่งบางทีท่านไม่เอาแล้วท่านทิ้งแล้วก็ได้แต่เราก็ยังติดอยู่บนดอยก็เห็นอย่างเราเนี่ยครับผมเคยซื้อหุ้นตัวหนึ่งนะซื้อ10 บาทตอนหลังเหลือ0 สตางค์หายไปเห็นหุ้นหนึ่ง10 บาทเรามีหมื่นหุ้นก็ ใช่ไหมฮะ10 บาทหมื่นหุ้นก็100,000แล้วใช่ไหมฮะก็คือบางทีเราไม่รู้แล้วเราเสพข้อมูลเยอะๆโดยที่เราอาจจะเสพมาจากคนที่มาบอกเราแต่เราหารู้ไหมว่าคนที่มาบอกเราบางทีท่านทำกำไรไปแล้วก็ได้แล้วท่านกำลังรอปล่อยของอยู่ยิ่งท่านปล่อยของได้ในราคาสูงท่านก็กำไรสูงท่านปล่อยของได้ราคาต่ำท่านก็ยังกำไรอยู่เพราะต้นทุนท่าน อาจจะไม่สูงมากท่านขายทุกระดับราคาท่านก็ได้กำไรแต่เราซื้อในระดับราคาที่สูงเราไปขายในระดับราคาที่ต่ำเราขาดทุนเห็นอยู่แล้ว 100% ใช่ไหมฮะหรือว่าบางที 50% บางคนบอกว่าถ้าลงไป 5% 10% ขายทิ้งไปเถอะอย่าไปเสียดายแล้วไปหาหุ้นตัวใหม่ที่มีอนาคตมากกว่าแต่ชีวิตจริงบางทีมันทำอย่างนั้นไม่ได้เราเสียดาย แต่เรา ลืมนึกไปว่าเราถือหุ้นเก็งกำไรใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นบางท่านก็เลยบอกว่างั้นหาหุ้นพื้นฐานดีๆหุ้นที่มีดีเวเดนต์ดีๆจ่ายเงินปันผลดีๆเราก็เลือกแต่บางทีมันช้า ครึ่งปีจ่ายทีหนึ่งปีจ่ายทีบางทีปีนี้ไม่มีกำไรไม่จ่ายใช่ไหมฮะแล้วหุ้นก็จะนิ่งๆไม่ขึ้นไม่ลง เราก็บอกว่ามันช้ากำไรมันน้อยไม่เอาดีกว่าไม่ตื่นเต้นใช่ไหมฮะแต่ที่ไหนได้ บางครั้งแป๊บเดียวไปเลยก็ได้นะฮะอย่างสมัยก่อนที่ผมเล่นหุ้นใหม่ๆหุ้นหมวดแบงก์ตอนนั้นยังอยู่ระดับราคาไม่สูงเลยนะฮะหมวดพลังงานยังอยู่ระดับราคาไม่สูงอยู่ดีโอ้ยขึ้นไปเป็นหลักร้อยหลักร้อยถ้าเราถือตั้งแต่หลักสิบ อุ้ยแล้วเราไม่ไปเล่นหุ้นซีซัวไม่ไปเล่นหุ้นเก็งกำไรเราก็พอมีเงินที่เราลงไป100เราก็จะได้เป็น200 300 400แต่นี่เราลงไป100ก็หมด100ลงไป200ก็หมด200มีบ้านก็ขายบ้านมีรถก็ขายรถแต่ก่อนมาใช่ไหมฮะคุณปู่อาจจะเอาเสื่อผืนหมอนใบมาให้เราตอนหลังทั้งเสื่อทั้งหมอนเราต้องขายทิ้งเพราะเราก็ไปเล่นหุ้นเก็งกำไรแต่ว่าถามว่าเป็นความผิดใครไม่มีใครมีผิดหรอกครับเพราะผิดที่เราอาจจะหนึ่งรู้เท่าไม่ถึงการอ่านสถานการณ์ไม่ออกดูสถานการณ์ไม่เป็นอ่านไม่ขาดเราหวังกำไรเขาเขาก็หวังกำไรเราอันนี้มันเป็นหลักสัจธรรมทั่วๆไปอยู่แล้วใช่ไหมครับเราอยากได้เงินเขาเขาก็อยากได้เงินเราแต่มันก็ต้องมีเทคนิคกลยุทธ์ในการออกข่าวออกอะไรต่างๆเพื่อมาเหมือนกับเราไม่อยากเปรียบตัวเองว่าเราเป็นแมงเม่าใช่ไหมฮะแต่เราก็บางทีก็บินเข้ากองไฟใช่ไหมฮะพอมีอะไรที่น่าสนใจเราก็กระโดดเข้ากองไฟแล้วพออยู่ในกองไฟเราก็มอดไหม้ไปเลยเงินที่เรามีก็หายใช่ไหมครับตอนนี้คุณดีนะฮะคุณปู่ไม่มาให้เข้าฝันแล้วบอกว่าเสื่อผืนกับหมอนใบที่ทำให้อยู่เนี่ยหายไปไหนเอามาคืนด้วยใช่ไหมฮะเพราะเราก็ นึกว่าเรา กลับมาหมูผอมเบ่งขี้แข็งอะฮะใช่ไหมฮะก็เลยทั้งหนี้บัตรเครดิตนี่อะไรต่างๆตั้งแต่ยุคคุณพ่อเสร็จหลังจากคุณพ่อเสียไม่นานคุณแม่มาป่วยหนักอีกเราก็เจอปัญหาอย่างเงี้ยฮะบัตรทองเรื่องอะไรต่างๆแล้วเราก็คิดไม่ออกคืนนั้นแม่หายใจไม่ออกน้ำท่วมปอดก็ส่งโรงพยาบาลเอกชนอีกที่ใกล้บ้านที่สุดเราคิดอะไรไม่ออกแล้วก็อยู่แค่ 3-4 วันนะฮะเป็นหลักแสนขึ้น แล้วเราก็มีรายได้อยู่นิดเดียวไม่ค่าให้จ่ายเยอะแยะค่าผ่อนบ้านนี่ก็30 ปีเนี่ยนะทุกข์ทรมานใจที่สุดเลยนะฮะตั้งแต่ที่ผม กู้ซื้อบ้านนะฮะแล้วผมจะออกจากงานก็คิดหนักเพราะแล้วเงินแต่ละเดือนที่ต้องจ่ายเป็นหลักหมื่นจะทำยังไงใช่ไหมฮะป่วยก็ต้องหาเงินมาจ่ายค่าบ้านเพราะเราเป็นเด็กดีเราจ่ายทุกงวดทุกงวดทุกงวดแต่เราลองไม่จ่ายดูสิ เดี๋ยวก็มีปัญหาบัตรเครดิตก็เหมือนกันใช่ไหมครับบางทีท่านผู้กำกับดูแลท่านอาจจะมองว่า เพื่อเป็นการกระตุ้นนะเพื่อให้คนสามารถที่จะชำระเงินให้มากขึ้นนะลดการใช้จ่ายนะแล้วก็จะได้ลดภาระแต่อย่าลืมนึกนะฮะว่า 5% กับ 8% กับ 10% ในปีต่อไปเนี่ยมันหนักในยุคนี้นะฮะบางท่านที่ไม่ได้รับผลกระทบผมว่าโชคดีมากเลยนะฮะแต่อย่างผมได้รับผลกระทบมาตลอดหลายปีที่ผ่านมาบางทีผมเป็นมดตัวเล็กๆที่พูดออกไปแล้วไม่ถึงท่านนะฮะแต่ท่านเพิ่มจาก5เป็น8เนี่ยผมสยองเลยนะฮะบิลรอบใหม่มาแล้วจากสมมุติผม 50,000 ใช่ไหมฮะผมเสียผมพยายามผมจ่ายได้แค่ 5% ก็แทบตายแล้วเพราะ 5% นี่ผมต้องโดนดอกเบี้ยอะไรฮะเพราะเงินต้นเขายังคิดอยู่ใช่ไหมฮะผมอาจจะจ่าย 50,000 ใช่ไหมฮะ 10% ก็ 5,000 5% ก็ 2,500 แต่ตอนนี้ 50,000 ผมโดนไป 3,750 แล้วผมมีอยู่6ใบสมมุติแล้วแต่ละใบเพิ่มขึ้นมาอีกหลักพัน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 ในขณะที่รายได้ผมไม่มีเพิ่มขึ้นเลยแล้วก็ลดน้อยลงไปของที่ผมมีก็ขายทิ้งหมดใช่ไหมฮะแทบไม่เหลืออะไรแล้วคุณคิดว่าผมจะมีความสุขไหมที่จะมานั่งเป็นแบ็คลิสต์แล้วก็โดนบริษัทฟ้องบริษัทที่ออกบัตรที่เป็นแบงก์เป็นอะไรต่างๆอีกหน่อยก็ถ้าเป็นหนี้เสียก็ขายมีบริษัทมาทวงหนี้ก็มาทวงคุณพร้อมกับดอกเบี้ยอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นก็ต้องมานั่งเช็คอีกว่ามันเกิน2ปีหรือยังหมดอายุความหรือยังบางทีหมดอายุความแล้วก็เอามาขู่เราบางทีมีเพื่อนหลายๆท่านบางทีเป็นบุคคลล้มละลายแล้วก็ยังเอาโนติสมาส่งมาขู่เลยนะว่าคุณอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ถามว่าถ้าเป็นหนี้มันก็ต้องชดใช้หนี้ใช่ไหมแต่ว่าก็โดนพิทักษ์ทรัพย์แล้วโดนอะไรแล้วใช่ไหมฮะก็แต่ไม่กล้าเอาหมายเลขบัญชีเอาหมายเลขดำทั้งหมดมานะอาจจะมาเอามาบางส่วนนะฮะแล้วก็เป็นบริษัทที่อาจจะไปซื้อหนี้มาเราก็เห็นใจทุกๆท่านนะฮะเพราะเราเป็นหนี้แต่พอมาเจอวิกฤตไปแล้วบางท่านเจอทั้งล้มละลายเจอพิทักษ์ทรัพย์อะไรต่างๆใช่ไหมครับเสร็จแล้ว พอพุ่งผ่านพ้นปลดมาจากคนที่โดนพิทักษ์ทรัพย์มาเป็นบุคคลธรรมดาก็มาเจอทวงหนี้จากบริษัทที่ไปซื้อหนี้มาก็มีอย่างนี้นะฮะแล้วก็ส่งจดหมายมาโทรมาส่งจดหมายมาโทรมาหาบางท่านคิดหนักบางท่านเครียดผู้ใหญ่บางท่านที่ผมเห็นเครียด ใช่ไหมฮะแล้วเราจะทำยังไงจะช่วยยังไงได้ใช่ไหมฮะ แต่ถามว่ามันเป็นหนี้อย่างเราเป็นหนี้เราก็อยากจะจ่ายนะถ้าเราสถานการณ์ดีๆเราไม่ใช่ว่าอวดรวยหรือว่าพอมีบัตรเครดิตเราก็อวดเบ่งอุ้ยเนี่ยผมไปรูดนี่มานะผมไปซื้อนี่มานะมันบางทีมันก็มีความจำเป็นอย่างที่ได้บอกฮะบางทีรถเราเสียคุณแม่ไม่สบายใช่ไหมฮะอยากจะซื้อของที่บ้านเสีย ตู้เย็นเสียพัดลมเสียแอร์เสียเนี่ยบ้านผมแอร์เสียไปตัวนึงผมยังไม่ได้ซ่อมเลยนะฮะตู้เย็นก็เสียใช่ไหมฮะก๊อกน้ำก็รั่วเราก็พยายามประหยัดทุกช่องทางใช่ไหมฮะ ขอขอบคุณมากเลยนะครับคุณสิทธิโชคภัยประยูรนะครับท่านบอกว่าฟังแล้วบางคำก็เป็นคติสอนใจขอบคุณมากเลยนะครับกราบขอบคุณนะครับคุณสิทธิโชคภัยประยูรนะครับกราบขอบพระคุณคุณป๊อปบางฝ้ายและคุณสิทธิโชคภัยประยูรด้วยนะครับขอบพระคุณมากเลยนะครับเพราะว่ามันก็มาจากสะท้อนจาก ประสบการณ์จริงมุมมองจริงที่ผมเองก็ไม่ใช่เป็นคนที่ประสบความสำเร็จนะฮะแต่ผมถามว่าลึกๆผมอยากจะประสบความสำเร็จไหมผมอยากนะผมมีความใฝ่ฝัน สูงมากผมอุตส่าห์ได้โอกาสข้ามน้ำข้ามทะเลไปเรียนผมอุตส่าห์กลับมาทำงานที่แบงก์เอเชียใช่ไหมครับแล้วผมก็ยังได้โอกาสจากผู้ใหญ่ให้ผมไปเรียนนะฮะเปลี่ยนเวรกันไปเรียนปริญญาโทที่ม.กรุงเทพผมก็มีความตั้งใจอยากจะทำให้เราเป็นยังไงเราจะได้ ทำตามฝันเราได้ใช่ไหมฮะแต่สุดท้ายความฝันผมในช่วง20กว่าปีที่ผ่านมามันสลายไปหมดแล้วใช่ไหมฮะตอนนี้ถ้ามาถามผมว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไรผมว่าอยากเป็นหนี้กับไม่อยากเป็นโรค <laughs> ซึ่งพวกเนี้ยมันเป็นอะไรที่มันเราทำ <laughs> เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ฮะหนี้สินมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเราไม่สามารถที่จะไปควบคุมหนี้ได้เพราะมันจะมีหนี้นู่นนี่นี่นี่นั่นใช่ไหมให้เราเห็นให้เราเจออยู่ตลอดเวลานะฮะ แล้วก็ โรคภัยเราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะฮะบางทีเดี๋ยวเราก็เป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นหนึ่งอาหารการกินสองการดูแลรักษาพยาบาลการรักษาสุขอนามัยใช่ไหมฮะถ้าเราไม่ออกกำลังกายถ้าเราไม่เลือกกินเราชอบกินหมูเราชอบกินมันใช่ไหมฮะโอกาสที่เราจะเป็นไขมันในเลือดสูงโอกาสที่เราจะเป็นความดันเบาหวานก็มีถ้าเราชอบกินหวานหรือว่าเรากินอะไรต่างๆใช่ไหมฮะมันก็จะมาประเดประดังเข้ามาใช่ไหมฮะซึ่งตรงนี้มันหลีกเลี่ยงยากจริงๆนะครับเราก็ต้องดูแลสุขภาพออกกำลังกายใช่ไหมฮะแต่ที่สำคัญเลยนะฮะคือต้องควบคุมอารมณ์อย่าให้เครียดแต่ว่าเอาเข้าจริงๆชีวิตจริงนะฮะเราจะทำให้เราไม่เครียดมันเป็นไปไม่ได้นะฮะเพราะบางอย่างสิ่งแวดล้อมกระทบเราตลอดเลยใช่ไหมฮะเราพยายามบริหารจัดการในสิ่งของเราที่คิดว่าดีแล้วแต่มันก็จะมีสิ่งแวดล้อมมากระทบให้เราไม่นู่นก็นี่ไม่นี่ก็นั่นไม่นั่นก็นี่ใช่ไหมครับสุดท้ายเราจะทำยังไงเราก็ต้อง ผู้ใหญ่จะสอนอยู่ตลอดเวลาว่าต้องทำใจนะเฮาต้องทำใจต้องปลงให้ได้นะเฮาต้องอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นเราก็พยายามทำอยู่นะฮะแต่ว่าบางทีมันก็ทำยังไม่สำเร็จนะฮะก็ วันเด็กวันนี้ก็ไม่อยากจะเครียดมากนะครับขอประทานอภัยจริงๆนะครับเพราะว่าบางท่านชอบบอกว่าผมเอาเรื่องส่วนตัวมาเล่าแต่ผมก็บอกว่ามันก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมมาสะท้อนอีกมุมมองหนึ่งเพราะว่าเราไม่อยากโลกสวยมาเล่าแต่สิ่งที่สวยงามใช่ไหมฮะแต่บางครั้งบางท่านเจอเหมือนผมเยอะแยะเลยนะฮะเพียงแต่ท่านไม่มีโอกาสได้พูดเหมือนผมว่าบัตรเครดิตขึ้นราคาขั้นต่ำ 5% มัน 8% มัน 10% เนี่ยบางท่านก็ได้รับผลกระทบเหมือนผมบางท่านก็ไม่ได้รับผลกระทบบางท่านไปรักษาพยาบาลที่บัตรทองก็ได้รับผลกระทบเหมือนผมบางท่านก็เจอปัญหาที่หนักกว่าผมบางท่านก็เจอปัญหาที่ดีกว่าผมแต่บางทีไม่สามารถสะท้อนได้ผมก็ได้รับประสบการณ์ที่ไม่ได้ว่าดีกว่าท่านผมก็นำมาสะท้อนใช่ไหมครับเพราะผมก็เจอเหตุการณ์ที่เลวร้ายน่าสยดสยองในการไปใช้บริการก็เยอะแยะแต่เราก็ต้องปลงใช่ไหมฮะเพราะว่าเราแต่จริงๆแล้วเราก็ไม่อยากให้ทุกคนพอว่าโอ้ไปใช้บัตรทองต้องทำใจผมอยากจะเปลี่ยนคำว่าทำใจเป็นว่าทำไมเราต้องไปคิดว่าทำไมต้องทำใจเราต้องคิดว่า ประชาชนต้องได้รับการดูแลที่ทัดเทียมกับเอกชนถ้าทำได้ต้องทัดเทียมกันเสมอภาคกันยิ่งดีใช่ไหมฮะเพราะเรายินดีจ่ายนะผมจ่ายภาษีเต็มไปหมดเลยนะฮะแวตเราก็จ่ายอะไรก็จ่ายเราก็อยากได้สิทธิสวัสดิการที่ดีเหมือนประชาชนทั่วๆไปแล้วเราก็อยากจะเข้าไปใช้บริการพวกท่านก็มีรายได้จากพวกเราเป็นรายได้จากภาษีรายได้จากอะไรที่มาจุนเจือในหน่วยงานต่างๆและท่านก็มีงานประจำทำมีสวัสดิการที่ดียังน่าอิจฉามากกว่าผมผมยังกระต่าย ไม่เต็มขาเลยยืนได้ขาเดียวอีกขาเดียวยืนไม่มั่นเลยนะฮะผมยังไม่มีงานประจำทำเลยนะฮะแต่พวกท่านมีงานประจำทำถ้ามีโอกาสได้ดูแลประชาชนผมว่าเป็นสิ่งที่ดีนะฮะเป็นมหาบุญกุศลมหาศาลเลยนะครับยิ่งถ้าผมป่วยแล้วได้รับการดูแลจากพี่ๆที่ดีนะผมต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะฮะเพราะว่าการดูแลผู้ป่วยเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับเป็นมหาบุญเป็นกุศลที่ยิ่งใหญ่นะฮะในชาตินี้จริงๆนะครับขอให้ท่านด้วยให้ความเมตตาด้วยนะฮะ <laughs> อะไรนะผมก็อาจจะพูดไปเรื่อยนะฮะไม่มีสาระบ้างมีสาระบ้างต้องกราบขอประทานโทษและขอประทานอภัยเดี๋ยวเวลาในช่วงนี้พักก่อนนะครับเพราะเพื่อนตุ้มก็มีประเด็นที่น่าสนใจมากๆมาฝากในวันนี้นะครับเดี๋ยวผมขอเวลาให้เพื่อนตุ้มด้วยนะครับพักสักครู่ครับ